เช้าวันที่แปด ของการเดินทาง ตื่นขึ้นมาขนมปัง ไส้อะไรนะ ต้มยำพริกเผา
เผามีถั่ว
อืม ถั่วเนยถั่วอืม
เนยถั่ว
อร่อยอันนี้ชอบ อืม ติดใจกลับไปเมืองไทยซื้อติดตู้เย็นแน่นอน มาก็ไม่รู้สึกว่าขาดอาหารไทยเลย กิน อยู่ดีทุกวัน วันนี้จะไป St.Augustin อืม จะไปพักที่นู่นตากอากาศหรือเปล่าประมาณนี้
ใช่ใช่
อืม วิ่งผ่านห้องสมุด ของเมดแลนด์ Florida หนังสือถูกมาก ไม่ถึงเหรียญ นอกจากมีหนังสือแล้วนะ ยังมี ซีดีเพลง ซีดีเพลงเก่าๆด้วย หนัง เที่ยว แผ่นละเหรียญเองอ่ะ สามสิบบาท
ไอ้ท่าพวกเนี้ย ที่กำลังจะไปวันเนี้ย
อืม
ก็สเปนมาจากสเปนมั่ง
โอ้สเปน
มาจาก อังกฤษมั่งอ่า
อืม สนุกดีถนนหนทางใหญ่โตมโหฬารโอ้ยหนังฝรั่งผุดเข้ามาในหัวปื๊ดปื๊ดปื๊ดทีละเรื่องทีละฉาก
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Sugar Mill ห่างจาก ที่เราขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่สถานที่เป็นอดีตเป็นโรงทำน้ำตาลเหรอ
ใช่ เป็นแต่ก่อนมันเป็น plantation
ค่ะ
อ่าปลูกอ้อยปลูกปลูกอะไรที่มันมาทำน้ำตาลแหละไม่แน่ใจว่ามันคือมันคือใช้อะไร
อ๋อเกี่ยวกับน้ำตาล ได้
น่าจะเป็น sugar cane นะ
ข้างนอกเป็นเหมือนอยู่อเมริกาดีเข้ามา อ้าวนึกว่าอยู่อยุธยา อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่แถวเอ่อ
อะไรวะ
ที่เขาสุพรรณสุพรรณ
เออประมาณนั้น <laughs> มีต้นตาลด้วยมีต้นตาล
น้ำตาลเยอะเลยปลูก ปลูกอ้อยทำน้ำตาลโรงงานน้ำตาลเยอะ
มีต้นตาลด้วยเห็นไหม เนี่ยหาลูกมะพร้าวอยู่เนี่ย เนี่ยดูต้นตาล เออ ก็แปลกดี
ได้ไม่นานก็โดนพวกอินเดียแดงเอ่อเอ่อ คล้ายแบบภาษาภาษาไทยว่าอะไร ชนเผ่าเซมิโนลเข้ามาแล้วก็ทำการเผาทิ้งแล้วก็จับเจ้าของไปเป็นเอ่อเอ่อทาสแบบเป็นตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นผู้ใช้งานเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะสร้างอยู่ได้ไม่นานผลิตน้ำตาลแป๊บเดียว แต่ที่ที่ที่สำคัญที่สุดคือที่เขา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 เอ่ออนุรักษ์ไว้เพราะอันนี้ เอ่อชื่อโคโคควีน่าปลูกข้าว cotton สมัยก่อนนี่คือจะ
อืม
popular มาก เพราะว่าเหมือนกับพวกเป็นเขาเรียกอะไรวะ
คาไฟ
เครื่องแต่งตัวอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้
เสื้อผ้าอ่า
cotton อยู่ก็ก็ตอนนั้นก็เริ่มแบบว่าบูม พวกส้มพวกอะไรนี่มาทีหลังอะ
อ่า
แต่ไอ sugar cane นี่เราไม่รู้นะเราเพิ่งมารู้จากที่นี่ ที่นี่คือที่เดียวที่เรา รู้จักว่ามันเป็นเป็นโรงงานน้ำตาลเพราะสมัยก่อนเขาเขาสั่งของทุกอย่างมาจากนิวยอร์ก
เออ
ตอนนี้อยู่ในร้านอะไรเนี่ย ชิคชิคอะไรเนี่ย Chick-fil Chick-fil-A เพื่อนบอกว่าต้องกินเลย มาที่นี่ เดี๋ยวจะลองแกะดูว่าเป็นยังไง นี่ โอเค เป็นเบอร์เกอร์นะ ไก่ไก่ทำมาจากไก่นะจานุชดึงให้หน่อย นี่รส original นี่น้ำมะนาว อร่อย อร่อย อืม นี่คือมื้อเที่ยงกินก่อน
ซอส
หิว
นี่ซอลซ่า นี่ hot sauce อันนี้บาร์บีคิว
อืม
มัสตาร์ดน่าจะชอบกั่นเนี่ยเนี่ย
นี่เท
ซุปไก่ซุปไก่อ๋อ
Chicken noodle soup
อืมแก้หนาวได้ดีมาก
ไม่เหมือนบ้านเรา
อืม คุณได้กินเช้าๆแบบนี้เนาะอืมจริงจริงจริง อร่อยมากอร่อยมาก
นี่แล้วเวลาเขากินเขาก็ใส่อันนี้
อืมกินกับแครกเกอร์เหรอ
ก็บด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  ของกูก็ไม่ได้เห็นไหมเป็นลูกเมียน้อยตลอดเลย
อืมต้องบอกให้กินกับแครกเกอร์ บีบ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 อืมโอเค เอาตามเข้าไป เมื่อกี้เงอะเงอะแงะแงะหน้าเคาน์เตอร์ตลกมาก กลัวไหม
ถามอะไรมาฟังไม่ถูก
เอออย่างว่านะ เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามอะไรก็ตอบไม่ได้ที่นิวยอร์ก
โอ้ยเร็ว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  ชี้อย่างเดียว เออเพื่อนบอกให้เทลงไปกูก็เท
เอาอีกไหม
ไม่เป็นไรอ๋อนี่ให้ฟรีเลยเหรอ
อ่านี่ฟรีอันนี้คือขอเท่าไหร่ก็ได้
เดี๋ยวเรากลับบ้านได้โอเค
อ่า
น้ำซุปร้อน
เอาเป็นไฟมั้งไหม
ๆอืม รสชาติดี
ที่เป็น
อันนี้ รสดั้งเดิม อ่ะชี้อะไรชี้ไปก่อน <laughs> เอานั่นแหละจบจบ
โอเค อืม อืม
เหมือนตะโกนแต่ไม่ได้ตะโกน
อืม
เอาปากกว้าง
แตงกวาดองก็
ๆอ๋อมึงอัดวิดีโออยู่เหรอ
อืม อ่าเรามาถึงที่พักใน St.Augustin แล้ว St.Augustin นะคะ อันนี้เป็นเด็กเด็กโรงแรม อ่าน้องเดี๋ยวชั้นสอง my my room second floor could you please thank you นี่นะคะเด็กเด็กโรงแรมบอย อ่า นี่คือพักนะคะ ก็ชั้นสอง บอยโรงแรมเอาลงเอากระเป๋าขึ้นไปให้แล้ว บริการดีจริง นี่ ดีมากดีมาก ดูบ้านบริเวณนี้ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
อ่าเนี่ย
พี่เอาบ้านเออ
ใช่ นี่คือดั้งเดิม
โอ้แค่นี้น่ารักมากเลยบ้าน เมืองสงบนะเป็นเมืองที่เขาบอกว่า เมืองที่มีชาวยุโรปเข้ามาตั้งรกราก เก่าแก่ที่สุดในประเทศ อันนี้ อันนี้เป็นห้องพักที่เรามา พักหนึ่งคืนที่ St.Augustin เนี่ยค่ะเป็นเตียงสองเตียงพักสามคน โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ
เตียงติดกันได้
โอเคเลย นึกถึงภาพ หนังที่พระเอกนางเอกต้องมานอนในปี๊บอิน
จะรู้ว่าเตียงติดกันได้ไหม
อ่า ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ใน St.Augustin เมืองท่าเหรอ เมืองอะไร
เป็นเมือง
ชายทะเล
เมืองท่าก็ได้นะมันตั้งแต่สมัยสเปนกับอังกฤษมา
บุกเบิกเลยเหรอ
ตั้งรกรากใช่
รกราก ไปบอกเป็นเก่าที่สุด
มันก็จะมีป้อมปราการมันจะเป็นเมืองเมืองแรกที่ตั้งขึ้นมา
อืม เก่าที่สุด
ในในสหรัฐอเมริกา
อืม เก่าที่สุดของอเมริกาด้วย Oldest เขาเขียน Oldest
โอเดนั่นน่ะ
โอ้น่ารักดีค่ะ
เช่าอย่างนั้นนะขับได้
เออ นี่มีรถให้เช่า มีหลายแบบ หลายซีซี เป็นเมืองน่ารักดีค่ะ มีร้านขายพวกของเก่า เครื่องเล่นแผ่นเสียง มีแผ่นเสียงด้วย
เนี่ยอาจารย์นุชหัดขับไหมเนี่ย
ปะปาย
อะหัดขับไหมเนี่ย
เออ หัดไปก่อน
เข้าสวนยาง
เข้าสวนยาง อืม ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินไปป้อมปราการนะคะ ที่บอกต้องเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย ดูจากเสื้อผ้าที่พวกเราใส่เนี่ยร้อนมาก เดี๋ยวพวกเราทำแอปมาอย่างนั้น หนาวจะตายอยู่แล้ว หนาวจะตายอยู่แล้ว
มีใส่ขาสั้น
โอ้ย สู้ตาย ขาสั้นเด็กๆ โอ้ย
ฝรั่งยังไม่มีใครใส่ขาสั้นลงเลย
เอ อ
สุดยอดอ่ะ
ยิ่งข้างในไม่ใส่เลยเลยหัว
แอบซื้อสเปรย์มาใช่ปะแอบซื้อสเปรย์
ที่ Florida จำจะมาเป็นอ่าสหรัฐอเมริกา ก็ ปีอ่ะ อยากได้ ปีหนึ่งแปดสองหนึ่ง
จะเข้าประตูนี้
อ๋อ คนที่จะมาเทรดการค้าต้องผ่านประตูนี้ประตูประวัติศาสตร์
สเปน อ่า Spanish เป็นคนสร้าง
Spanish อ้าว ชาวสเปนเป็นคนสร้างนะคะ
อ่า ใช่หนึ่งแปดศูนย์แปดปีหนึ่งแปดศูนย์แปด
โอ้ หนึ่งแปดศูนย์แปด นี่ดูดิ โอ้ย บริเวณ ชายหาด น่ารักน่ารักนี่เป็นรถราง ขับไปเรื่อยๆนะคะ ยี่สิบดอลนั่งรอบเมือง
ประตูนี้ประตูนี้สร้างหนึ่งร้อยปี หลังจากป้อมนั้นสร้าง
ป้อมสร้างก่อน
ป้อมสร้างก่อนในปีหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
แล้วมาสร้างประตูนี้
อ่าฮะ
หนึ่งแปดศูนย์แปด
โอ้ เรื่องราวประวัติศาสตร์น่าสนใจจริงๆ สุดยอดมาก
อ่านี่เห็นไหมนี่คืออะไร
หิ
ไอหินที่มีเปลือกหอยหน้า
อิฐ ที่มีหอยอีกเหรอ
หน้าหอยเนี่ยทั้งนั้นเลยเป็นหินแถวนี้เนาะ
อ๋อหินที่เขาพวกสเปนเอาเข้ามา ตอนนี้เข้ามาในตลาด downtown นะคะ ของ St.Augustin น่ารักดี เอ่อถ่ายถ่ายถ่ายให้ติดธงชาติด้วยเดี๋ยวถ่าย อ่า อันนี้ตอนนี้เพื่อนกำลังหาโปสการ์ด ตามหาโปสการ์ดอยู่ นี่นะคะทะลุเข้ามาแล้ว น่ารักมากทำเป็นเมือง สะอาดเรียบร้อย น่าเดิน อันนี้เป็นกังหันน้ำเก่าแก่นะคะ ในเมือง St.Augustin ใน downtown ตลาดเล็กๆ สวยมาก นี่มีดนตรีสดเล่นแหมคิดถึงเบียร์สดขึ้นมาทันทีอ่าบรรยากาศรอบๆ
เอาลองลองเหล้าเถื่อนฝรั่งไหม ชายชาย
เท่าไหร่ อันนี้เป็นร้านยาที่เก่าแก่ที่สุดใน St.Augustin นะคะเออแล้วก็เขาก็มีเก็บยาสมัยก่อนด้วย แก้ปวดแก้เมื่อย ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ท้องผูกมีหมดเลย แต่คงกินไม่ได้แล้วล่ะตั้งแต่เขาเก็บไว้ เออ น่ารักดีอันนี้ poison โอ้ caution poison if taken in internal อ๋อถ้ากินเข้าไปข้างใน
นี่ แก้ท้องเสีย ไดอาเรีย ปวดหัว ไมเกรน headache
อ่าเยี่ยมเลย
นี่ chill tonic มาเลเรีย เป็นไข้
โอ้ แก้มาเลเรียไปด้วย
แก้ไข้
ยาคุมไม่มี นี่เป็นร้านลูกอมนะคะ ทอฟฟี่ นานาชนิด โอ้โห น่ารักดีค่ะเป็นถังเลย โอ้ มีหลายรสเลยนะ Toxin Toxic Waste เออ เก๋ยังเลยทำ เยอะมาก ตอนนี้อยู่หน้าร้านพิซซ่า เพื่อนบอกว่าดังมาก
อันดับสองในอเมริกา
โอ้อันดับสองในอเมริกา อะไรเนี่ย Brooklyn เอ็น วาย Pizza Reserve Tomato Italian Idian นี่ดูดิ ชิ้นใหญ่มาก นี่เห็นในกล้องดูเล็กๆนะมันยังมันชิ้นใหญ่มากอ่ะ สามเท่าที่เมืองไทยได้อ่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำพิซซ่า นี่ ดูดู นี่ โอ้ sorry sorry
มาแล้วพิซซ่า บอกอร่อยมาก นี่แค่สไลด์หนึ่งดูก่อน ใหญ่กว่าหน้าอีกโห
อ่ะอันนี้อันนี้ต้องกิน
อันนี้ต้องกินเพื่อนบอกอันนี้ต้องกิน ขนมปังกระเทียม
ขนมปังกระเทียม
อืม เยี่ยม โอเค กินตอนร้อนๆนี่แหละเด
เพิ่งออกมาเลย
อืม จากเตาเลยจ่ายตังค์เรียบร้อย คนแถวยาวมากกว่าจะได้มา อ่ะขนมปังกระเทียมก่อนเลยซัดเข้าไป ร้อน
ร้อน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 มาก
โอ้โหสไลด์เดียวเยี่ยข้าวสองมื้อเลย อืม นิ่มนิ่มนิ่ม นี่ขนาดแค่ไฟนะ
โอ้โหมีนี่ด้วยนะหัวหอมอืม เครื่องเทศเลยอ่ะ อืม
ไอสองคนข้างหน้าเราอ่ะ
อืม
กินสี่สี่สไลด์
คนของคนเหรอ
สี่สไลด์สองขนมปังแล้วก็อีกสองข้าวปั้น <laughs> แม่ง
อืมไม่ได้กินอะไรมาหรออืม อร่อยอร่อยอร่อย ไม่คอมเมนต์เลยเห็นแถวยาวๆอะไรก็ต่อไปเลยค่ะไม่ต้องคิดมาก อืมผมว่าเทียม แปลกดี อืม
กินอันนี้แล้วเดี๋ยวไปเทียบกับนิวยอร์กว่าไงว่าเป็นยังไง
อืม อ่าที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือมหาวิทยาลัย St.Augustin นะสวยมาก ตกแต่งได้สวยมากอ่าตรงข้ามก็เป็นน้ำพุ ด้านหลังนี่ก็เป็นโรงแรมเก่าแก่ ตกแต่งได้สวยอะ งดงาม สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยว ตอนนี้เย็นมากๆอากาศ โรงแรมนี้ชื่อ อัลคาซ่า อัลคาซาโฮเทล อ่าหลังจากตระเวนชมเมืองใน St.Augustin แล้ว เราก็มาหลบหนาวในสตาร์บัค แค่ราคาพอๆกับเมืองไทย กินได้กินได้โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ไม่ไหว เย็นมากข้างนอก ตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อสะพานเกาะยอสงขลา เฮ้ยไม่ใช่ นี่สะพานข้าม ฟากของ ท่าเรือ St.Augustin นะคะที่มีเรือยอช มาจอดเพื่อที่จะแบบไปล่องเรือ นึกว่าอยู่เกาะยอตอนแรก
อ่าสะพานนั้นตรงกลางเปิดได้
สะพานอ่าทอดเปิดได้
สมัยก่อนจะเก็บตังค่าผ่านอ่าเป็นเขาเก็บเหมือนเป็นโทอ่ะเป็นประตูแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามึงจะผ่านทางนี้อ่ะมึงต้องจ่ายตังค์เขาถึงจะเปิดให้ผ่าน สะพาน
อ่านะเป็นสะพานสวยมากค่ะเป็นเมืองตากอากาศที่แบบ คนเริ่มจะย้ายมาอยู่กันเยอะนะคะเพื่อนบอกเห็นบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ที่นี่
เมืองนี้เมืองนี้พลเมืองหนาแน่นอยู่แล้ว
แพงขึ้น โอ้
เป็นคนแบบมีตังค์
อืม retire วะ
อ่ามันจะเป็น vacation
อืม
town สังเกตดูจะแบบพวกมา มีเงินมีบ้านมีเรือ
มีเรือด้วยนะโอ้โห วันนี้เป็นวันที่แปดของการเดินทางนะคะ ตอนนี้เราอยู่เมืองตากอากาศชายทะเลของ เอ่อ Florida เรานั่งรถมาประมาณสองชั่วโมงจาก Orlando นะคะ เพื่อนก็พามาแล้วก็ท่องเที่ยว นี่ก็เป็นเมือง ตากอากาศ เพื่อนบอกว่าประชากรที่นี่หนาแน่นมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่คนรวยอยู่เยอะ นี่บรรยากาศรอบๆ บอกเลยว่าตอนนี้ สิบเอ็ด องศา แถมมีลมอีก โอ้โห หนาวเย็นยะเยือก นี่ เป็นไงล่ะ ใส่หมวกแบบนี้เลย รู้เลยว่าหนาวมาก ใช่ไหมสาวน้อย หนาว หนาว กูก็หนาว บรรยากาศตอนเช้า หน้าโรงแรมที่พัก บ้านสไตล์ฝรั่ง เออ น่ารักมาก สวยสวยสวย
เพราะว่ามันก็ลงไปถึง
สวัสดีเช้าวันที่เก้า ที่ St.Augustin ลุกจากเตียง อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา โอ้โห แถมลม มาวิ่ง เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป สุดยอดจริงๆอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ
อ่าเดินก่อน
Run for Orlando
เดินก่อน
Run for Orlando
บายโค้ชเพียว
by Coach มุกนี้ปาดปาด
บอกแล้วเรามาไม่ได้มาธรรมดา
ทางนี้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 
เออเรามาไม่ธรรมดานะ เออ นี่ดูบ้านเรือนนะชอบจริงๆ
จริงปั่นจักรยานก็โออยู่นะ
วิ่งราคาโค้ชมาแล้ว ตอนนี้ อยู่ในวันที่เก้า เช้ามาออกมาวิ่ง สะพานออกัสติน ไอ้วิ่งไปเท่าไหร่ไอ้เย็นเนี่ย โอ้โห นี่ดูท่าเรือ เรากำลัง วิ่งในโครงการ Run for Orlando by Coach เพียว จากทุกท่าน สนุกดี สนุกดี สิบเอ็ด องศา โอ้ นี่เราได้มาดู สะพานที่ St.Augustin นะคะ เปิด นี่ มีการเปิดให้เรือ ผ่านด้วย โอ้โห รถทุกคันต้องหยุด อาจจะมีแอบผลในใจบ้าง สุดยอดมาก นี่สะพานยกเลย นี่คือบ้าน ของ ที่พักในออกัสติน บ้านสวยๆ เยอะแยะ สวยมาก ดูการออกแบบ โอ้โห แต่ละหลังยังไม่เหมือนกัน เก๋ดิ อันนี้เป็นสนามพัตต์กอล์ฟนะคะ เขาก็ต้องจ่ายตังค์ แล้วคุณก็เข้าไปฝึกได้เลย โอ้โห มีหลาย หลายไดฟ์มาก หลายช่อง เลิศ ตอนนี้เราก็เดินผ่าน สุสาน ที่เขาบอกว่า มีพาทัวร์ดูผีกลางคืนด้วย โอ้โห แต่ละหลุมร้อยกว่าปีจริงๆ น่าสนใจ เออเผื่อบางรายการจะมา ล่าท้าผี ดีไหม อ่า นี่ก็คือรอบๆของ St.Augustin นะคะ ตึกรามบ้านช่อง ทำได้สวยมาก นี่เป็นรถรางนำเที่ยว อ่า นี่รถเขาก็ยังติดอยู่ เปิดสะพาน
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
เหมือนเหมือนเมืองไทยโฆษณาอะไรตลกตลกแบบว่าดังๆอะไรเงี้ยก็ร้านนี้ก็จะแบบเป็น
ชื่อร้าน
ซันนี่
ซันนี่
บาร์บีคิวก็จะเป็นเหมือนแต่ก่อน
ซันนี่บาร์บีคิว
แต่ก่อนก็จะเป็นเหมือนพ่อลูก
ซันนี่ เอาพ่อลูก
พ่อลูกอะไรเงี้ยก็จะมีโฆษณาก็ดัง
ก็เป็นตระกูลเนาะกันทั้ง
ก็เอ่อก็มีสาขาเยอะ
ทำกันทั้งบ้านสาขาโอ้จริงเหรอ
เยอะทั่วอืมแบบ ใน Florida อย่างเดียวก็โอ้ เยอะเยอะเยอะอันนี้คือบาร์บีคิวที่เขาฝรั่งชอบกินกัน
อืมอืม รออาหารมา หลังจากวิ่งเมื่อเช้า มากินเบรคฟาสต์
หมดจ้ะ
เพื่อนบอกว่าต้องนี่ทานที่นี่เลยจ้ะ นี่ซี่โครงหมูลิบลิบ ไก่ ถั่วกวน ไม่รู้ ประมาณ
นายเก่ากูอ่ะ
สิบห้าสิบหกเหรียญโอเค นี่สองสองคนกินจาน
เอา ตายแล้วโทษที
สอง สองคนกินจานเดียว
คนนี้กิน
อืม คนนู้นกินเอาไปเลยจ้า คนละไอ้นั่นกัน การเผาผลาญคนระดับ ยอมยอมเอาชิมอะไรเดียว เอาเลย นี่เลยเอามือเลย อืม อร่อยอร่อยอร่อย
เห็นไหม
เพิ่งทาน ข้าวข้าวเช้า บรันช์ เช้าเที่ยง ร้านซันนี่
โอ้หัวเร็วนะมึงอ่ะ กินเร็วนะ brunch
<laughs> นะ ก็กินทีเดียว อร่อยดี แนวแบบ เอ่อ อเมริกัน คนเยอะมาก คนเยอะมาก พอเข้าไปปุ๊บ คนเต็มร้านเลย ตอนไปไม่มีเลย
วันที่เก้าของการเดินทางกำลังขับกลับ Orlando ออกจาก St.Augustin
อืม
อืม อากาศดีมาก เย็นฉ่ำว้าว <laughs> ออกจากรถทีเนี่ยโอ้โห หาเสื้อหนาวกันไม่ทัน อากาศดี
วันนี้เป็นวันที่เก้า ของการเดินทาง กลับมาจาก St.Augustin หลับอยู่ในผ้าห่มนะ ตื่นขึ้นมาเขาจัดอันนี้ให้แล้ว ไป
อืม
เป็นไงล่ะ ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆสวนหลังบ้านน่ารักมาก มีไฟคริสต์มาสด้วย อ่า อันนี้ไว้ย่างอาหาร โรแมนติกจริงๆ เคยไหม เคยอย่างนี้ไหม อยู่เมืองไทยไหม ตอนนี้เราก็ยังทำการ ผิงไฟท่ามกลางความหนาวมาก อืม แล้วก็มีการย่างเนื้อ นี่
ไก่ไก่ไก่
โอ้ ไก่ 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 นี่ ดูเหมือนจะเป็นอกไก่ที่ลีน <laughs> เออ ระวังฟันมันมานะ พอลมมันเปลี่ยนทิศทางนะ นี่อะค่ะ โอ้โห
เออเห็นไหมสุก
แป๊บเดียวเลยนะ
เออ
นี่ฝั่งนู้นก็ โรแมนติกมาก นี่ติดไฟ ตอนนี้อาจารย์นุชมาตรวจงาน
ฮะ
มาตรวจงาน
ตรวจเลย
นะ วิธีทำอาหาร
ไอ้ที่แยง ผ่านอยู่ไหนวะนะ
นี่ถาม ตะแกรงอ่ะ นั่นน่ะ พิง ตั้งพิงอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า นี่ไงล่ะ ไก่ย่างของแท้ ไก่ย่างถูกเผา อ่า นี่ก็ย่างฮอทดอกต่อนะคะ นี่ ยังไงล่ะ อร่อยตรงนี้ โอ้ ที่เห็นอยู่นี่กำลังช่วยกันย่าง
ปิ้ง ปิ้งย่างมัชเมลโล่
ปิ้งย่างมัชเมลโล่รู้จักไหม เออ เมืองไทยไม่มีไม่กินอย่างนี้
ไม่มีเหรอ
ไม่มีกินกินเลย
ก็มีนะเดี๋ยว
Jeez. You burn it every second. <laughs>
Thailand เอ่อ no see anymore อะไร this
นะ
yeah just marshmallow okay put in the mouth
มัชเมลโล่มีไหมมี
มี แต่ว่าไม่ได้เคยกินแบบแบบนี้ไง
อ๋อ
เออ
เราไม่เคยกิน <laughs> คนอื่นเขาอาจจะ